เดี๋ยวให้ลุงแกกลับรถ
เหยียบมะม่วงไงรวยไม่ไปทำงานเหยียบมะม่วง
อ่าตอนนี้นะฮะอ่าส่งน้ำนะฮะตอนนี้พิธีพระเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ลูกหลานนะครับมากมายนะครับผมนี่ยังไม่ได้มากันอีกนะฮะเนี่ยนะฮะ
เขาให้แล้วนะคะแปดเก้า
ทำไมดูราคาด้วยนะจ๊ะ ดูราคาด้วยนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลยอ่ะ นะฮะกลัวเข้ามาขโมยบ้าน ฮะว้าย <laughs> ว้ายรถจะคุณจนช่างภาพ ฮะออกได้ไหม
รถตันรถตัน
ฮะ อ๋อเขาจะเลี้ยวตรงนี้อืม นั่นแหละอ่า ตกใจหมดตกใจหมด อ่านี่นะ
เสน่ห์เสน่ห์จันเขียวหรือเสน่ห์จันแดง
อ่าครับผมอืม
สามสี่โอ้ย
<laughs> วันที่สิบสี่ทุกปีนะครับ
เสน่ห์จันแดง
ไม่แน่ใจต้องถามเจ้าของเขานั่นน่ะนี่ไม่รู้เรื่องเลย นี่เป็นคนโปรโมทเฉยๆ นะ อันนี้วันที่สิบสี่นะครับของเมษาทุกปีนะครับนะฮะลูกหลานจะต้องมาอาอาอาบน้ำธาตุนะพ่อสำราญแสงเรืองกับป้ามีสุมาไรนะครับนะฮะต้องมารวมกันนะฮะทุกปีจะมากกว่านี้นะฮะแต่ตอนนี้นะครับต่างคนก็ต่างมีครอบครัวกันไปบางครั้ง บางครอบครัวก็มาไม่ได้นะฮะต้องไปบ้านแม่ยายบ้านพ่อตาอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> พ่อตู่พ่อปู่แม่ย่าอะไรอย่างเงี้ยมองดูนะฮะนะฮะ ก็เลยต้องมาไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าวันเวลาเนาะ ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะฮะ
นาคราชอ่ะมันจะมีไข่นะอย่างต้นนู้นอ่ะนั่นน่ะนาคราชดำอ่ะไข่ ได้หลายต้นแล้วนู่นน่ะ อ๋อเนี่ยครับใบเรียวๆนะ นวลใหญ่ๆนั่นน่ะนาคราชดำอ่ะมันจะมีไข่
อ่ะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขได้พ่อเด้อขอให้ชื่นใจชื่นใจเด้อลูกหลานมากันเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเฮ้ย อันนี้เลยนี่เลยนี่เลยนี่นะ เดี๋ยวจะตัดต่อให้อีกทีหนึ่งนะครับผม <laughs> ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขกันเด้อลูกหลานเด้อนะฮะ ฮะ เออ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วนะฮะอ่านี่อ่าท่านอบตนะเป็นหัวย่านเป็นหัวหน้าใหญ่นะอ่าฮะเพิ่งมาเหรอไปไหนมาเนี่ย ฮะ ตายห่าแล้วเขาแจกซองกันไปหมดนั่นแล้วเนี่ยถวายซองกันไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> มากันเต็มไปหมดเลยนะ ยังไม่มาแต่ไอ้ตำรวจสิเนี่ย ไอ้ตำรวจไม่ได้มา แล้วใกล้นักเลงไก่ก็ยังไม่ได้มา ไอหมาไก่ก็ไม่ได้มาไม่เป็นไรเนาะวันเวลาทำให้หลายๆอย่างเปลี่ยนไปเนาะมันก็ต้องทำใจกันนะฮะนะฮะ เนี่ยฮะเพราะทุกปีเองดอกรักเองก็ไม่ได้อยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าไปขายลอตเตอรี่ปีนี้นะครับพอดีเฝ้าแม่นะฮะก็เลยไม่ได้ไปขายลอตเตอรี่ก็เลยมีโอกาสได้มาอาบน้ำพ่อปกติแล้วเขาอาบกันไปแล้วนะฮะแล้วก็มาอาบที่หลัง <laughs> นะฮะ
พ่อค้าลอตเตอรี่สบายขึ้นครับ มีมังกรฟ้าคอยรับ
ระยำ ระยำ กูกูจะถูกยึดนะสิ กินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่เนี่ย ลองดู นะอันนี้คือมุมไกลนะฮะถอยหลังไปถึงวันนี้เขาเลี้ยงขนมจีนนะครับนะฮะอาบน้ำธาตุอ่าประมาณ เก้าโมงสิบโมงแล้วนะฮะเดี๋ยวเลยจากนี้ไปก็จะไปอาบน้ำอ่าแม่เท่าพานะฮะนะฮะมาส่งไม่ได้นะฮะอยู่อ่านู่นในห้องนะฮะอืมแล้วเดี๋ยวไปไปส่งต่อเลยนะครับนะฮะ นะฮะ อะไรจ้าอะไรจ้า อะไรจ้า <laughs> นี่เลยนี่เลยโอเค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 วันที่สิบสี่นะฮะ ปีห้าหกนะครับที่ไร่ดอกตะแบกนะส่งน้ำธาตุพ่อสำราญแสงเรืองกับป้ามีสุขอ่าสุมาลัยจ้า